เพราะมันเผลอกลืนชาวประมง จึงโดนกษัตริย์ลงโทษ ถูกขังไว้500 ปี ร่างกายกลายเป็นเกาะเล็กๆ ทนทุกข์ทรมานนับไม่ถ้วนทำให้มันร้องไห้ทุกวัน จนถึงวันนี้ ชายผู้หนึ่งพอดีผ่านมาตัดสินใจช่วยชีวิตมันไว้ การกระทำนี้ทำให้กษัตริย์ขุ่นเคือง เขาต้องรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวงแทนปลาวาฬตัวนั้น เขาชื่ออีวาน อีวานเป็นลูกชายของเจ้าของฟาร์ม ไม่กี่วันก่อนเขาช่วยม้าขาวตัวหนึ่งจากแม่น้ำ ไม่คิดเลยว่าในวันรุ่งขึ้น ม้าขาวกลายเป็นเจ้าลาที่พูดได้ เพื่อแสดงความกตัญญู มันนำม้าล้ำค่ามาสองตัว ในเวลาเดียวกันก็สาบานว่าจะไปตามอีวาน แต่อีวานไม่มีความสุข เพราะเรื่องเมื่อคืนทำให้ทุ่งนาแห้งมาก ทำให้เจ้าของฟาร์มเสียหายอย่างร้ายแรง เพื่อชดเชยความผิดพลาดของตัวเอง อีวานขี่ลาตั้งใจจะใช้ม้าสองตัวนั้นแลกกับอาหาร จากนั้นอีวานก็ไปที่เมือง พอเข้าไปในประตูเมือง ทุกคนก็สังเกตเห็น บางคนถึงกับเสนอราคาสูงเพื่อซื้อม้าสองตัว แต่ฉากนี้มักถูกกษัตริย์ที่ยืนอยู่ไม่ไกลเห็นหมด กษัตริย์เป็นคนใจแคบขี้อิจฉา แน่นอนว่าม้าที่สวยอย่างนี้ต้องถูกยึดและส่งมอบให้กับกษัตริย์ อีวานไม่กล้าเถียงกษัตริย์ ต้องเชื่อฟัง เจ้าลาตระหนักถึงความผิดหวังของอีวานจึงคำรามเสียงดัง ม้าสองตัวนั้นวิ่งเข้าหาพวกเขา กษัตริย์รู้สึกหงุดหงิดเลยตัดสินใจนั่งรถไล่ตาม แต่ตกลงกองแป้งอย่างกระทันหัน ทำให้เขาทั้งตัวเต็มไปด้วยแป้ง กษัตริย์พบว่าสถานการณ์เช่นนี้น่าอึดอัดใจมาก จึงจงใจหาเรื่อง บอกว่าถ้าอีวานเก่ง ทำไมไม่ไปจับนกฟีนิกซ์ล่ะ นกฟีนิกซ์เพลิงทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ถ้าอีวานเอาชนะได้ จะแต่งตั้งอีวานเป็นวีรบุรุษ อีวานไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตามหาฟีนิกซ์ โชคดีที่เจ้าลาฉลาด บอกอีวานว่านกฟีนิกซ์เพลิงชอบกินลูกสน นั่นเองค่ะ แป๊บเดียวไฟก็แผดเผา ฟีนิกซ์เพลิงบินออกมา หยิบลูกสนแล้วโยนขึ้นไปบนฟ้า อ้าปากกลืนกิน ดูเหมือนมันชอบลูกสนจริงๆนะ กินไม่ยอมหยุด ทันใดนั้น ฟีนิกซ์เพลิงก็เหวี่ยงหัว ล้มลงกับพื้น ปรากฏว่าอีวานวางยาสลบในลูกสน คราวนี้อีวานจับนกฟีนิกซ์เพลิงได้แล้ว เมื่อเขากำลังดีใจ มีขาปรากฏขึ้น